อืม
พี่จริง
ทำไม
<laughs> เออ เออคือว่า
นะ
ทำไมพี่ถึงชอบหนูเหรอ ทำไมไง
คือเปิดประเด็นคือพี่โทรมาเพื่อถามแค่นี้
อืมเออใช่ตอบมาก่อนแด
ให้พิมพ์ก็ได้ป่ะ
ไม่เอาไม่ให้พิมพ์ อยากฟังจากปากพี่จริงๆเดี๋ยวพี่ไปหาคำตอแหลมาพิมพ์ก็ได้ปะล่ะแหม
ทำไม อืม อืม จะว่ายังไงดี
เอ้าอะไรล่ะ
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง คือก็ใจมันอยู่ดีๆก็ถามไงคือก็ใจอารมณ์ไม่แบบนะ
เอ้าถามไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ถามไม่ได้
แล้วตอบได้ปะล่ะ
ได้ได้
เอ้าแล้วว่าไงอ่ะ
ที่ชอบเพราะ
เอา
มันก็นะ มันก็นะ
เอา ก็ ทำไมอ่ะอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้เหรอ
ทีนะก็ บางทีก็ สรุปพูดไม่ถูกอ่ะก็สรุปนะ เดี๋ยวพูดนะแต่มันอธิบายไม่ถูกอ่ะ
อืม อ๋อ
ก็คิดอยู่มันจะอธิบายยังไงดีวะ
ทำไมมันน่ารักเกินคำบรรยายเหรอ
อืม
โคตรมโนเลยกู
ก็ไม่เชิง จริงก็ชอบนิสัยกอยนั่นแหละนะ
ครับ
แบบนะมันเป็นประเภทกอยเป็นประเภทหนึ่งเป็นผู้หญิงประเภทหนึ่งที่พี่ไม่ค่อยเจอไม่เคยเจอเลยอะ
ทำไมอะหนูมันแปลกตรงไหนอะ
รู้สึกว่ามันอะไรเข้ากันได้ดีอะนะ
อ๋อ พี่ชอบหนูใช่ไหม
อืม
หนูก็ชอบพี่นะ
อือฮึ
เป็นแฟนกันนะ
อือหือ
เอาว่าไงล่ะ
นี่คือกะคอสวนเลยใช่ไหม
เอา ว่าไงล่ะ
ครับ
พี่แค่นั้นแล้วไปแล้ว ไม่อยู่